สวัสดีครับ สนใจหารถแบบผ่อน ลองคลิกลิงก์ใต้คลิปได้เลยครับ ชวนชมรถทรงหรูน่าใช้หนึ่งคันนะครับ คันนี้สวยๆเลยครับ NISSAN TEANA นะครับ ปี สองพันสิบเอ็ด นะครับ ราคาเปิดที่ สองแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ราคาสวยมากเลยครับ ลองชมดูได้ ลองเช็คดูก่อนเลยครับ ราคานี้ในตลาดขายเท่าไหร่นะครับสำหรับปี สองพันสิบเอ็ด นะครับ ตัวนี้สภาพสวยๆครับ หน้าเดิมหลังเดิมไม่มีโดนหนักแน่นอนนะครับ รับประกันได้เลย ลองไปชมไปเช็ค ไปตรวจสอบทดลองขับได้นะครับ อยู่ที่ถนนสุขาภิบาลห้านะครับ นี่นะครับ สภาพงามๆครับ ต้องเรียกว่าใครหารุ่นนี้ลองเช็คข้อมูลเช็คราคาได้เลยครับ สองแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ไปดูรถทดลองขับนะครับ ใครจะจัดไฟแนนซ์ก็ถ้าเครดิตดีก็รอรับรถได้เลยนะครับ ราคางามๆครับ ผ่อน เจ็ดพัน แปดพัน แล้วแต่สมาชิกจะเลือกเลยครับ นี่ครับสภาพสวยๆ หาเอาไว้ใช้งานไม่ผิดหวังครับ เบาะคู่หน้าปรับไฟฟ้า แอร์หลัง แล้วก็มีพวงมาลัย multi function airbag ABS นะครับ สิ่งอำนวยความสะดวกพอมีนะครับ มี Navigator กล้องหน้ากล้องหลังพร้อมนะครับ แอร์หลังเย็นทั่วถึงครับ คันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคันที่น่าสนใจครับ ราคาที่เปิดมานะครับ เป็นรถแบบได้มาขายไปเน้นออกเร็วนะครับ ก็จะไม่แช่นาน ตั้งราคาเยอะก็แช่นานครับ ก็เลยเปิดไวๆครับ จะได้จบแบบนี้นะครับ ราคาก็ สองแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ลองชมลองเช็คดูได้นะครับ สวยๆ ถ้าใครสนใจไปดูรถทดลองขับได้เลยนะครับ พาเพื่อนพาช่างไปช่วยก็ได้ครับ ราคาแบบนี้ลองเช็คราคาในตลาดได้เลยครับ วิ่งมาโดยประมาณนะครับ แสนห้านะครับ ประมาณนี้ ลองชมลองเช็คดูก่อน ถ้าชอบจริงนะครับ ไปดูรถทดลองขับได้เลยครับ สวยถูกใจก็ค่อยว่ากัน มันต้องไปทดลองขับครับสำหรับรถมือสอง คันนี้ถือว่างามครับที่ผมเช็คอยู่ก็ถือว่าราคาดีงามมากครับ เอาเป็นว่าถ้าใครชอบนะครับ ก็หาข้อมูลเพิ่มเติมได้นะครับ ในเทียน่าครับ ในแฟนเพจแฟนคลับ YouTube มีหมดครับ